เจ็ดอาชีพต่อไปนี้ที่ไฟแนนซ์ไม่รับแน่ๆนะคะ ถ้าคุณไม่มี สอง ข้อนี้ อาชีพแรกนะคะ เป็นอาชีพของกลุ่มรปภอาชีพที่ สอง แม่บ้าน อาชีพที่ สาม พนักงานขับรถ อาชีพที่ สี่ วินมอเตอร์ไซค์อาชีพที่ ห้า ผู้รับเหมา อาชีพที่ หก พ่อค้าแม่ค้า และอาชีพที่ เจ็ด พนักงานรายวันค่ะ เจ็ด อาชีพนี้นะคะ ถ้าคุณไม่มี สอง ข้อนี้ไฟแนนซ์จะไม่รับทุกกรณี ข้อแรกเครดิตค่ะ ถ้าคุณมีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะคะ เกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปออกได้ปกติ ข้อที่ สอง ถ้าคุณไม่มีเครดิต เอาอะไรมาแลกอีก เอาเงินดาวน์มาแลกค่ะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสามารถเช่าซื้อได้ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นหยุดคิดตรงนี้ก่อนว่ากลุ่ม เจ็ด อาชีพนี้ไม่ใช่ว่าไฟแนนซ์ไม่รับ รับค่ะ แต่คุณต้องมีข้อดีมาแลก ข้อดีในส่วนของเครดิต บ้านรถบัตรเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปกู้ได้ปกติ หรือถ้าคุณไม่มีตัวนี้นะคะ มีในส่วนของเงินดาวน์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาดาวน์ไฟแนนซ์ก็ยังรับปกติ เพราะฉะนั้นหยุดดราม่าก่อนนะคะว่ากลุ่มอาชีพนี้เนี่ยไฟแนนซ์ไม่รับเลยไม่ใช่ค่ะ รับค่ะ แต่คุณต้องมีเงินดาวน์บางคนพิมพ์มาว่าผมขับวินมอเตอร์ไซค์ดาวน์แสนห้าแน่นอนค่ะ ถ้าคุณดาวน์แสนห้ายังไงก็ผ่าน หรือบางคนบอกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าใช้บัตรเครดิตแน่นอนค่ะ ยังไงก็ต้องผ่าน แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยกลุ่ม เจ็ด อาชีพนี้เครดิตก็ไม่มีเงินดาวน์ก็ไม่ใช้ยังไงไฟแนนซ์ก็ไม่รับนะคะ พี่หน่อยต้องออกมาบอกให้ฟังเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกังวลว่าเอ๊ะมันไม่รับจริงหรือเปล่าไม่รับจริงหรือเปล่า ยังรับปกติค่ะ ขอแค่มี สอง ข้อนี้ยังรับเหมือนเดิมใครที่อยู่ในกลุ่ม เจ็ด อาชีพนี้ แล้วคุณมีเครดิตตามที่พี่หน่อยแจ้ง สอง ข้อนะคะ คุณสามารถโทรมาหาพี่หน่อยปรึกษาพี่หน่อย และคุณยังสามารถเช่าซื้อรถได้ปกติที่พรทิพย์ออโต้คาร์ค่ะ